สวัสดีครับ ผมคือ Space Walker หลายคนคงสงสัยว่าเครื่องหน้าตาแปลกๆอย่างผมเนี่ยคืออะไร และทำหน้าที่อะไร ผมจะพาไปดูว่าที่ผ่านมาผมทำอะไรมาบ้าง หน้าที่ของผมคือพาผู้ป่วยผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินได้ ให้กลับมาเดินได้และใช้ชีวิตปกติได้อีกครั้ง ผมเจอกับผู้ป่วยมามากมาย หลากหลายอาการ โดยทุกคนก็หวังว่าจะกลับมาเดินได้ ครั้งหนึ่งผมเคยเจอกับคุณยายท่านหนึ่งที่ป่วยติดเตียง แขนและขาอ่อนแรงหลังการผ่าตัด คุณยายไม่สามารถยืนหรือเดินได้เลยในวันแรก แต่หลังจากนั้นผ่านไป2 เดือน จากติดเตียงตอนนี้คุณยายสามารถลุกขึ้นยืนและฝึกเดินกับผมได้อย่างคล่องแคล่ว
ไปค่อยๆไป ก้าวยก
หรืออีกเคสหนึ่งเธอเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่ป่วยเป็นโรคเลสซินโดรม เดินไม่ได้มาตั้งแต่อายุ 10 ขวบ แต่คุณพ่อคุณแม่และตัวน้องไม่เคยหมดหวัง เราพาน้องฝึกเดินโดยที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าน้องจะล้ม เพราะผมถูกออกแบบมาให้ปลอดภัยที่สุด หรือจะเป็นอาม่าที่มีอายุถึง 85 ปี ก็ยังฝึกเดินกับผมโดยไม่เคยท้อเลยสักวัน
โอ้โหเริ่มคล่องแล้วดิ เริ่มคล่องแล้วใช้ได้ใช้ได้เริ่มนะ
และยังมีคุณตาที่ป่วยติดเตียงจากการล้ม ผมกับนักกายภาพพาคุณตาฝึกยืนและฝึกเดินด้วยกัน จนตอนนี้คุณตาไม่ใช่ผู้ป่วยติดเตียงอีกต่อไป คุณตาสามารถลุกขึ้นยืนและเดินด้วย walker สี่ขาได้แล้วในตอนนี้ แต่ทุกเคสที่กล่าวมาล้วนมีหลายโรคหลายอาการ แต่พวกคุณรู้ไหมครับว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่พวกเขามีเหมือนกัน ก็คือความหวัง ความหวังที่จะกลับมาหาย ความหวังที่จะกลับมาเดินได้ นี่จึงเป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุด ให้ผู้ป่วยฝึกที่จะยืนและฝึกเดินอย่างสม่ำเสมอ และนี่แหละคือหน้าที่ของผมที่จะทำให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตได้อีกครั้ง